Hello everyone, welcome to my class. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหัวเรื่องเดิมนะคะ คือ Story Hello Again วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง Story Fun Let Do You Like โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเช่นเดิมค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ คำแรกนะคะ rabbit rabbit R A B B I T rabbit แปลว่ากระต่าย คำต่อไปนะคะคำว่า lazy L A Z Y lazy ซึ่งมีความหมายว่าเกียจคร้านนะคะคำต่อไปค่ะ lion L I O N lion ซึ่งมีความหมายว่าสิงโตคำสุดท้ายนะคะคำว่า run R U N run ซึ่งมีความหมายว่าวิ่ง เด็กๆ คะ จากเนื้อหาคลิปที่แล้วนะคะ จะมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หุ่นยนต์ iPal เขาทักทายเบนว่า Hello Ben แล้วก็ทำการชวนเบนเป็นไงคะลูก ชวนเบนไปเล่นด้วยกัน เขาใช้ประโยคที่ว่า let's play let's play let's play มีความหมายว่าอะไร มีความหมายว่าไปเล่นด้วยกันเถอะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนว่า let สามารถใช้กับคำอื่นได้ไหม นอกจากคำว่า let's play พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปเลย เด็กๆ คะ let ย่อมาจากว่า let's us let ย่อมาจาก let's us ซึ่งจะมีความหมายว่า จุดจุดจุดกันเถอะ เป็นลักษณะการชักชวนหรือชวนชวนไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งกันเถอะ ซึ่งโครงสร้างของ let ก็คือ let บวก infinitive verb ช่องหนึ่ง เด็กๆคงถามนะคะว่า verb ช่องหนึ่งคืออะไรคะคุณครู verb ช่องหนึ่งก็คือ verb ที่ไม่มีการผันตัวอย่าง verb ช่องหนึ่งนะคะคำแรก Look at the picture เป็นไงคะลูก ภาพนี้เป็นเด็กนักเรียนผู้ชายเขากำลังทำอะไรเอ่ย read read ก็คือ verb ช่องหนึ่งที่แปลว่าอ่าน Picture 2 นะคะ ภาพที่ 2 เป็นภาพเขากำลังทำอะไรคะ swim swim ก็คือ verb ช่องที่ 1 เช่นกันอ่ะภาพสุดท้ายเป็นเด็กผู้หญิงกำลังเขียนก็คือ write กำลังเขียน read swim write ล้วนแต่เป็น verb ช่องที่ 1 เรามาดูตัวอย่าง for example ว่าคำว่า let เราสามารถใช้กับ verb อะไรได้บ้าง ภาพที่ 1 นะคะ picture 1 ภาพอะไรคะลูก What the picture ใครตอบครูได้บ้างคะ What's the picture เป็นภาพมือ เป็น hand เป็นไงคะลูกกำลังตบมือก็คือ clap เราก็ต้องใส่เป็น red cap ซึ่ง red มีความหมายว่า จุดจุดจุดกันไหมหรือว่าจุดจุดกันเถอะ เป็นการเชิญชวน เราใส่ red cap ก็จะมีความหมายว่า อะไรคะลูก ไปไหน ปรบมือกันเถอะเป็นการปรบมือกันเถอะ เป็นการชวนเชิญทุกคนให้ทำการปรบมือกันเถอะ เราจะพูดว่า red cap โอเค ไปกันค่ะ ภาพที่2 What a picture จากภาพเป็นไงคะลูก เขากำลังนั่งแต่ถ้าคุณครูอยากจะชวนให้ทุกคนนั่งลง คุณครูจะใช้ประโยคที่ว่า let อะไรคะลูก let sit down let sit down sit down ก็คือการนั่ง สั่งให้คนอื่นนั่งก็คือ sit down แต่ถ้าเราเติม let ไปข้างหน้าจะเป็นการชวนเชิญให้ทุกคนนั่งด้วยกันคือ let sit down นั่งกันเถอะเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่หุ่นยนต์ไอเพาถามเบนว่า do you like animals ซึ่งประโยคที่ว่า do you like animal แล้วก็มีเป็นประโยคคำถามนะคะ เพราะว่ามีเครื่องหมาย question mark ซึ่งมีความหมายว่า คุณชอบ จุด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 แล้วก็ไหม โอเค ซึ่งเขาถามว่า animal animal ก็คือสัตว์ ซึ่งหุ่นยนต์ไอพาวถามว่าคุณชอบสัตว์ไหม โอเค ซึ่งเบนเขาตอบว่า yes I do ก็คือใช่ฉันชอบ เรามาดูโครงสร้างของ do you like ว่าใช้ยังไงกันไหมคะ โอเค ไปกันเลย do you like เป็นการถามเพื่อสิ่งที่ชื่นชอบแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ โครงสร้างของ do you like ก็คือ do you like บวกกับคำนาม คำนามคืออะไรคะลูก คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของวันนี้ครูยกตัวอย่างคำนามมาหนึ่งคำก็คือ sausage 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 เป็นอาหารประเภทชนิดหนึ่ง ซึ่งความหมายก็คือไส้กรอก ซึ่งคุณครูต้องการถามนักเรียนว่า นักเรียนชอบไส้กรอกไหม อาหารชนิดนี้ก็คือ do you like sausage do you like sausage ถ้านักเรียนบางคนชอบ นักเรียนก็จะตอบคุณครูกลับมาว่า yes I do yes I do เราจะไม่ตอบ yes I like นะคะ yes I like จะถามว่าถูกไหม ถ้ามี 10 คะแนน คุณครูจะให้แค่ 5 คะแนน แต่ถ้านักเรียนตอบว่า yes I do คุณครูจะให้นักเรียนเต็มเลย ถ้านักเรียนบอกว่า โอ้ ฉันไม่ชอบเลยไส้กรอกมันไม่อร่อย นักเรียนต้องตอบครูว่า no I don't no I don't โอเค เรามาดูตัวอย่าง for example กันดีกว่า Example แรกนะคะ What the picture เด็กๆช่วยตอบครูหน่อยภาพนี้ที่นักเรียนเห็นเป็นอะไรคะลูก เป็นภาพของ ขนมเค้กชนิดนึงที่อยู่ในถ้วย เราจะเรียกว่า cupcake cupcake เราก็ขึ้นต้นด้วยประโยคว่า Do you like cupcake? คุณครูถามเด็กนักเรียนว่า Do you like cupcake? คุณชอบขนม คัพเค้กไหม ถ้านักเรียนคนไหนชอบ นักเรียนต้องตอบว่า Yes, I do. Yes, I do. ถ้ารู้สึกแบบเออฉันไม่ชอบกินขนมเค้กเลย นักเรียนต้องตอบว่า No, I don't. No, I don't. โอเค ต่อไปค่ะ example ต่อไปนะคะจากภาพ What's the picture? จากอะไรคะลูก เป็นภาพของ dog ขึ้นต้นประโยคด้วย Do you like dog? Do you like dog? ก็คือความหมายก็คือคุณชอบสุนัขไหม เป็นการถามคำถามบุคคลอื่นนะคะ ว่าคุณชอบสุนัขไหม ถ้าชอบเราก็ต้องตอบว่า Yes, I do. ถ้าไม่ชอบเราจะตอบว่า No, I don't. No, I don't. เก่งมากนะคะ โอเค Open your book at page 11, please. Listen and act. Look at the picture. จากภาพเด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะลูก เป็น a girl and a boy เขากำลังทำอะไรอยู่ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้เราลองไปฟัง sound audio ว่าเขากำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ ไปกันเลยค่ะ
Pupil's Book. Hello again. Page 11. 13. Listen and act.
Let's play. Do you like computer games?
Yes, I do.
Me too.
โอเค ฟังทันไหมเอ่ย ซึ่งสองคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเด็กผู้ชาย a boy เขาบอกว่า Let's play ก็คือไปเล่นด้วยกันเถอะ Do you like computer game? Do you like computer game? ก็คือคุณชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ไหม ซึ่ง a girl ตอบมาว่า Yes, I do. Yes, I do ก็คือใช่ ฉันชอบ แล้วเด็กผู้ชายก็บอก Me too ก็คือฉันด้วยเช่นกัน โอเค เด็กๆไปหัวข้อ 14 Listen and say วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กอ่าน ประโยคนี้เป็นการออกเสียงจากภาพเด็กๆเห็นเป็นตัว อะไรคะลูก เป็น rabbit แล้วก็ lion เด็กๆไปฟังกันก่อน สักหนึ่งรอบว่า ประโยคนี้เขาอ่านว่าอย่างไร แล้วเราก็มาเรียนกัน โอเค ไปเลยค่ะ
Pupil's Book. Hello again. Page 11. Animal sounds. 14. Listen and say. R. L.
The rabbit can run. The lion is lazy.
The rabbit can run. The lion is lazy.
โอเค ฟังทันไหมคะ โอเค นักเรียนฟังนะคะ Listen and repeat after me. The rabbit can run. The lion is lazy. จากภาพนะคะ เขาจะเน้นเสียงเป็นตัว R กับตัว L ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ The rabbit can run. The lion is lazy. Very good. กิจกรรมต่อไปนะคะ Open your book in activity at page 9, please. What missing? Look and draw, then stick. เด็กๆ เปิดหนังสือ activity ไปหน้าที่ 9 นะคะ ในหัวข้อที่ 10 อ่ะ Look at the picture. จากภาพเป็น the boy สองคนละ เขากำลังทำอะไรอยู่แต่คุณครูมีช้อยให้เลือกก็คือภาพ picture A B C Picture A อะไรคะลูก เป็นภาพของเกม play เด็กๆลองคิดสิคะว่าเอาเกม play จากช่องว่างเนี้ยเขาทำการโยนเกม play กันหรือเปล่า กิจกรรมของเขา ไม่น่าใช่เนาะ Picture B เป็น ball ก็คือลูกฟุตบอล จากภาพน่าจะเป็นการกิจกรรมเล่นฟุตบอลกันหรือเปล่า อ่ะยังไม่ชัวร์เราก็ไปดูภาพ picture C เป็น camera หรือว่าเขากำลังถ่ายรูปกันโยนภาพถ่ายภาพ โยนกล้องถ่ายรูปกัน ใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ จากภาพแล้วน่าจะเป็น picture B มากกว่า เป็นการกิจกรรมเล่นฟุตบอลกัน โอเค activity สุดท้ายนะคะ เป็นหัวข้อที่ 12 Listen and circle r or r ในหัวข้อนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฟังว่าในแต่ละคำที่เขาพูดออกมาจาก Sound Audio นะคะ ว่าเขาออกเสียงเป็น r หรือ r ก็คือเสียง L หรือเสียง R พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วลองไปฟังกันเลยนะคะ
Activity book. Hello again. Page 9. 12. Listen and circle L or R. 1,
Robot. Robot.
2,
Legs. Legs.
3,
Rabbit. Rabbit.
4,
Lion.
Lion.
โอเค เป็นไงคะลูก ฟังกันทันไหมเอ่ย ถ้าฟังไม่ทัน เรามาลองทำข้อที่ 1 ข้อที่ 1เขาเฉลยมาแล้วก็คือ robot robot ก็คือออกเสียงเป็น R robot robot picture 2 ก็คือ leg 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 ออกเสียงเป็น L leg leg นะคะ ก็คือความหมายก็คือขา leg number 3 rabbit rabbit ออกเสียงเป็น R rabbit แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 ออกเสียงเป็น L ก็คือ lion lion เด็กๆทำถูกทุกข้อไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ See you later.